ต่อกับกรณีของโรงงานวินโพรเซสนะครับเราตามกันมาอย่างต่อเนื่องครับภายหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยกรมควบคุมมลพิษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่โรงงานวินโพรเซสที่ระยองเมื่อวานนี้ทำให้ชาวบ้านในหลายพื้นที่ครับสบายใจมากยิ่งขึ้นยอมปลดป้ายที่แปะเอาไว้นะครับที่เป็นป้ายขอความเป็นธรรมเพราะเชื่อว่าการที่เจ้าหน้าที่มาดูแลครั้งนี้พวกเขาเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมหลังจากที่นะความเดือดร้อนเนี่ยมันสะสมมาเป็น10 ปีนะครับ ป้ายข้อความที่เห็นเนี่ยเป็นข้อความที่อัดอั้นเลยฮะนี่ชาวบ้านหนองพะวาไม่เอาโรงงานนะฮะซึ่งป้ายเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ติดเอาไว้นะเป็นป้ายใหญ่เลยนะตั้งเอาไว้อยู่เพราะบอกว่าได้รับผลกระทบจากน้ำที่ปนสารเคมีอยู่รอบโรงงานวินโพรเซสและป้ายเนี้ยชาวบ้านเขาติดมาเป็นหลายเดือนแล้วนะ 4-5 เดือนแล้วล่าสุดไปปลดลงมาเรียบร้อยแล้วครับเพราะเมื่อวานนี้กรมควบคุมมลพิษแล้วก็กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพร้อมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหนี่นะต่อสู้กันมาเป็น10 ปีได้รับผลกระทบต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมกันมานานนะพอเห็นเจ้าหน้าที่มาลงปุ๊บก็ถือว่าได้รับความเป็นธรรมในระดับหนึ่งก็เลยยอมปลดป้ายลงครับ โดยชาวบ้านในพื้นที่ท่านหนึ่งฮะชื่อว่านางแงดสังเงินนะบอกว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยมั่นใจเลยฮะว่าปัญหาจะถูกแก้ไขอย่างจริงจังพร้อมเรียกร้องอีกหนึ่งหน่วยงานที่สำคัญก็คืออธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมให้กรุณามาลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเองหน่อยครับ
มีความหวังเยอะ เออ ว่าคิดว่าเขาต้องแก้ไขได้อ่ะ
อยากให้ทางส่วนกลางของกรมโรงงานอธิบดี ของกรมโรงงานลงมาไหมฮะ
อยากให้ลงมาด้วยตนเองเขาอ่ะ เออ เพราะว่าหลายๆหนที่ใครมามันก็เหมือนเดิม มันก็อยู่แบบเดิมๆตลอดนะมันไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยอ่ะ เออ ที่ เออ มาที่ดูเนี่ยนะไม่ค่อยได้เข้าไปแต่ฟังข้างนอกก็มีแต่คน ไม่มีใครจะเอาได้อ่ะ เออ อยากให้ลงมาด้วยตนเองเนี่ย
ด้านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษครับนายอรรถพลเจริญชันษาก็บอกว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายวราวุฒิศิลปะอาชาสั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมกรมควบคุมมลพิษมาตรวจสอบและดำเนินการเอาผิดอย่างเด็ดขาดแล้วก็ตำหนิด้วยนะตำหนิเจ้าของโรงงานวินโพรเซสก็คือนายโอภาสบุญจันทร์ว่าไม่เห็นความจริงใจในการแก้ปัญหาในครั้งนี้เลยครับ
พื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะกำหนดเป็นพื้นที่ที่จะเสนอโครงการในการที่จะ ขอสนับสนุนงบประมาณในการมาฟื้นฟูและก็เยียวยาก่อน เพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ได้รับความร่วมมือจาก เจ้าของกิจการ นะติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับการประสานแล้วก็ดูจากในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าของกิจการก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไปรอหวังจากการ ช่วยเหลือของผู้ประกอบกิจการอย่างเดียวก็คงจะกลัวจะไม่ทันท่วงทีก็คงจะต้องเอาในส่วนของราชการเนี่ยเข้าไปช่วยนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ คดีความไม่ว่าจะเป็นคดีอาญา คดีแพ่งที่จะต้องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายตรงนี้กรมควบคุมมลพิษจะไปดำเนินการนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการกระทำผิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพรบฟอกเงินเพราะว่ามูลฐานความผิดที่เกี่ยวกับการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยถือเป็นมูลฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพรบฟอกเงินด้วย
สำหรับการดำเนินการต่อทางด้านกฎหมายนะครับด้านนะพันเอกณภักดิ์สุวรรณคีรีนะเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานปฏิบัติการที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครับท่านก็ยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะแล้วก็เป็นหน่วยงานสำคัญที่จะนะทำงานร่วมกับกรมควบคุมมลพิษท่านบอกว่าไม่มีผู้มีอิทธิพลใดอยู่เหนือกฎหมายถ้าเกิดตรวจสอบพบการกระทำผิดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะถูกบังคับใช้อย่างเด็ดขาดครับและนอกจากการเอาผิดโรงงานแล้วนะครับในส่วนของตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็มีการดำเนินการเหมือนกันเพราะมีรายงานข่าวมาด้วยครับว่าพันจ่าเอกชัยพัฒน์วังศิลาบัตรผู้อำนวยการกองปราบปรามทุจริตในภาครัฐเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐก็ให้ข้อมูลครับว่าปปท.เนี่ยกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันว่าการออกใบอนุญาตให้โรงงานในครั้งนี้ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเพราะมีข้อมูล มาว่ามีการร้องเรียนอย่างต่อเนื่องตลอดกว่า 10 ปีชาวบ้านได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องแต่ทำไมถึงยังออกใบอนุญาตให้โรงงานได้อีกครับ
เนี่ยแหละค่ะสำคัญตรงนี้แหละ
ใช่
เขาร้องกันมาเป็น10 ปีทำไมใบอนุญาตก็ยังมีอยู่ได้เรื่อยๆนะ
ครับ
แล้วก็เห็นว่านอกจากปปท.มาตรวจสอบแล้วนี่นะท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษท่านเนี้ย จะชงเรื่องให้ปปง.ด้วยนะคะ
อืม
ว่าฟอกเงินอะไรหรือเปล่าโอ้โหนี่
ครับ นี่
จริงจังจนชาวบ้านบอก พอมายุคนี้เรามั่นใจละเริ่มรู้สึกเบาใจขึ้นหลังจากต่อสู้เรียกร้องกันมาเป็น10 ปี
ครับ
ไม่ค่อยจะมีความหวัง
อืม
เที่ยวนี้มีความหวังแล้วท่านผู้ชมคุ้นหน้าท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษท่านนี้ไหมคะ
อืม
คุณอรรถพลเจริญชันษาเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพท่านอธิบดีขึ้นมาอีกทีก็ได้นะคะคือหลายท่านอาจจะคุ้นหน้า นึกไม่ออกเป็นใครโอ้ทำไมลงพื้นที่มาแล้วโอ้โหชาวบ้านมั่นอกมั่นใจ
ครับ อืม
ก่อนหน้านี้ท่านอยู่ป่าไม้ค่ะ
ฮะ <laughs>
จำได้ไหมคะว่าเคยมีเคสที่ตรวจสอบที่ดินคุณปรินาไกรคุปที่ราชบุรี
ใช่
แล้วท่านก็ตอนนั้นดำรงตำแหน่งอยู่ใช่ไหมอธิบดีกรมป่าไม้ท่านก็แถลงข่าวเรื่องนี้แล้วคุณทวีไกรคุปผู้พ่อเนี่ย ไปแย่งไมค์อันนี้ในมุมมองของบางคนบอกแย่งไมค์อธิบดีมาพูด
อืม อืม
นี่แหละอธิบดีท่านนี้นี่แหละ นะแต่ว่าคุณทวีแกบอกแกไม่ได้แย่งใช่ไหมคะท่านอธิบดีให้ไมค์ผมเอง
ไม่ได้แย่งบอก ผมแค่หยิบมา <chuckles> เอามาพูด
นั่นแหละนะคะเนี่ยคนเดียวกันคือที่เล่าให้ฟังเพราะว่าอะไรตอนแรกเนี่ยเป็นคนป่าไม้อะ
ครับ
แล้วย้ายมากรมควบคุมมลพิษมันดูแบบ
อืม
มันดูเอ๊ะจะทำไหวไหมท่านจะถนัดไหม
เหมือนคล้ายๆกับคนละสายอ่ะถ้าพูดกันตรงๆนะแต่
แต่กลายเป็นว่าดูสิลงพื้นที่มาปุ๊บวินพรอเซสที่แบบโอ้โหร้องเรียนกันมาเป็น10
ใช่
ปีชาวบ้านเห็นความหวังแล้วนะ
ใช่นะที่ต้องเน้นๆเลยนะใบอนุญาตเนี่ยที่ออกมา ถูกจริงแหละแต่อาจจะถูกสำหรับอนุญาตให้ทำอย่างอื่นแต่แอบมาทำอย่างอื่นหรือไม่ก็ต้องมาดูกัน
ค่ะ